สำหรับกล้องของ Huawei Mate 40 Pro นะครับ ก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม โดยเลนส์ทั้งหมดนั้นเป็นการพัฒนา Co-develop กับทาง Leica นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ โดยกล้องหลังจะประกอบไปด้วยเลนส์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยตัวที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นเลนส์ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีความว่องไวในการจับสูงมากนะครับ แล้วก็มีระบบ laser focus ในการทำงานด้วยรูรับแสง f 1.9 นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ เป็นเลนส์ที่อยู่ข้างๆกันตรงนี้ก็คือเลนส์ periscope นะครับ 12 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถซูมได้ 5 เท่าแบบ optical แล้วก็มีระบบ PDAF พร้อมกับ OIS มาให้ด้วยนะครับ เลนส์ที่ 3 นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ อยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ว่าแสดงผลเป็นแบบ 3-2 เท่านั้นนะครับ และรวมไปถึงอีกตัวหนึ่งก็เป็น TD TOF นะครับ ก็คือตัวนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยกล้องมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K 60 frame rate นะฮะ แล้วก็มีระบบกันสั่นมาให้ 2 แบบ ส่วนกล้องหน้านะฮะ พลิกมาดูอันหล่อเหลาอยู่นี่นะฮะ กล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นรูรับแสง f 2.4 แล้วก็เลนส์กว้างขนาด 18 มิลลิเมตรพร้อมกับ TD TOF ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นก็คือเรื่องของเลนส์ที่มุมกว้างขึ้นนั่นเอง ส่วนหน้าตาของเมนูกล้องทั้งหมดนะครับ อันนี้ให้ดูในภาพรวมก่อนที่เราจะลองสาธิตในการซูมนะครับ จุดเด่นก็คือการใช้งานที่ง่ายนะครับ มันเป็นแบบสไตล์ของ Leica เขาการวางฟอนต์ยังใช่เลยนะฮะ โหมด photo ปกติก็จะมีนี่ครับเป็น Master AI นะฮะ แล้วก็มีตัวของการเข้าไปที่ AI Lens นะฮะ สามารถบอกเรื่องของวัตถุอะไรต่างๆได้นะฮะ อันนี้เมื่อกี้ผมกด permission ผิดไปนิดนึงนะฮะ ไปขอ permission ใหม่อีกทีนะครับ นี่ สามารถที่จะกลับไปที่ตรงเมื่อกี้ได้นะฮะ ก็จะมีเรื่องของการแปลภาษาการบอกช้อปปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยมีให้หมดนะครับ รวมถึงการสแกนเช่นเดียวกันนะฮะผมจะกลับไปกล้องปกติก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ scene ที่เราสามารถเปลี่ยน scene ได้นะครับ มีการถ่ายแบบ Movie Picture ซึ่ง Movie Picture นั้นเราสามารถเอามาแก้ไขแล้วก็ปรับแต่งภาพได้นะครับ อย่างเช่นการลบคนออกหรืออะไรพวกนี้สามารถที่จะใช้จากฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ต่อมาเป็น Portrait นะครับ Portrait ก็จะเพิ่มในเรื่องของ Effect ละลายหลัง bokeh แบบซูเปอร์หรืออะไรพวกนี้สามารถที่จะทำได้นะฮะ ปรับ Beauty ได้นะครับ แต่ว่าปรับเป็นเลเวลนะ Night Mode ครับ ในโหมดเลือก ISO แล้วก็ shutter speed ได้ ถ้า shutter speed เยอะก็ใช้ขาตั้งกล้องเอานะ Aperture นั้นสามารถที่จะถ่ายทั้งแบบภาพนิ่งและวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ปรับรูรับแสงได้ ทีนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าถ้าปรับแล้วเนี่ยสามารถปรับแยกได้อิสระนะครับสำหรับตัวของวิดีโอนะครับ ต่อมาก็เป็นวิดีโอแล้วครับ วิดีโอเนี่ยก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ทั้งระบบการสั่น แล้วก็อีกตัวนี้นะครับเป็น tracking shot เดี๋ยว tracking shot เรามีตัวอย่างสมบูรณ์ให้คุณได้รับชมกันครับ ในคอร์ดครับ อันนี้เราจะมาลองฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของ AI tracking นะครับ ขั้นแรกก็คือ มันจะมีปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับกดครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการ object แบบนี้นะฮะ พอ object แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเรากดถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะคนจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะเคลื่อนไปนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการถ่ายวิดีโอสายวิดีโอเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะ detect น้องผู้ชายอยู่คนนี้ เนี่ยน้องเขาเคลื่อนไปไหนปุ๊บเนี่ยคือกล้องมันจะซูม แล้วก็พยายามแบบ detect หมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลย หลังจาก tracking shot แล้วนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ flash นะครับ ก็คือเป็นเปิดเป็นไฟฉายได้นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว scene นะครับ ให้คุณเลือกเป็นฉากหลังปรับภาพได้นะครับ นอกจากนี้มีโหมด Pro เยอะจริงๆเลยมือถือตัวนี้เนี่ยปรับให้ทั้งJPEG JPEG L แล้วก็ RAW ไฟล์ได้นะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของไฟ Assist นะฮะ ช่วยด้วยนะฮะ แต่เราปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของแฟลชเรื่องอะไรพวกนี้จะไปหมด ฟังก์ชันต่างๆนี่ปรับได้เยอะมากนะครับ นี่ ISO ก็ปรับได้ screen shutter speed ได้ EV ได้ AF ได้ white balance ได้ นี่วิดีโอก็ปรับได้นะฮะ นี่ทำเป็นเล่นนะครับ ลูกเล่นเขาเยอะจริง แล้วก็ยังมีโหมดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น slow motion ที่ช้าได้สุดถึง 1280 โอ้ จะช้าไปไหน แล้วก็จะมีเรื่องของตัวที่เป็น panorama ถ่ายขาวดำ mono AR นะครับ มี Lighting Light Painting นะครับ แล้วก็อื่นๆมากมายเรียกว่าครบเลย Dual Screen ก็มีนะครับ Dual View นะครับ ขอโทษทีพูดผิดไปนิดหนึ่งนะฮะ Dual View ก็คือจะเป็นการถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังแบบนี้นะฮะ โดยกล้องที่จะซูมได้คือกล้องหลังนะครับ ซูมได้สูงสุดถึง 5 เท่าด้วยกัน แต่ไม่ใช่ครับ 15 เท่าเลยครับโหจะถ่าโหดไปไหน โอเค ต่อมานะครับ ผม back กลับไปที่ตรงนี้ ขอกลับไปที่โหมดนี้ทีหนึ่ง จะมี High Res นะครับ ก็คือเป็นภาพความละเอียดสูงนะครับ มันสามารถที่จะโกงภาพให้ถึง 50 ล้านพิกเซลได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งสำหรับคนที่ขี้เกียจในการหา footage Story นี่ครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 1 นะครับ Journey แล้วก็จะเป็น Relax นะครับ Upbeat Dynamic นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ โหลดเพิ่มได้นะฮะ เป็นธีมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะค้นหาได้จาก Huawei Theme นะฮะ ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นฟรีหมดนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดได้ตามใจแล้วก็ แต่งภาพได้ดี เช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวทั้งหมดนั้นผมจะทำเป็นตัวอย่างออกมาให้คุณได้รับชมหลังจากที่สาธิตกล้องหน้าไปนะครับ มาถึงเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้านั้นก็จะมีจุดเด่นก็คือ เราสามารถปรับ Beauty Mode ที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ทั้ง ตัวของ Soft Skin Contour แล้วก็เรื่องของโทนผิวนะครับ ทั้งแบบเฉพาะ Portrait นะ เฉพาะ Portrait เพราะว่าภาพนิ่งไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็วิดีโอนั้นก็มี Beauty ได้ด้วย แต่เป็น Beauty แบบ Level นะฮะ ส่วนที่เป็นโหมด Night ก็ยังถ่ายได้นะครับ เพราะว่ารูรับแสงมันกว้างพอที่จะถ่ายนะครับ แล้วก็ปรับ Beauty ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็น Aperture ล่ะผลักไปกล้องหลังทันที เนี่ยครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ของทางกล้องหน้าเขานะครับ แล้วกล้องหน้านั้นก็จะมีฟีเจอร์พิเศษก็คือสามารถถ่ายวายได้ ทีนี้ก่อนไปดูตัวอย่างภาพ เดี๋ยวเราส่งเข้าไปในที่ setting ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้คุณดู setting เลย setting ก็จะมีเรื่องของการใช้เสียงในการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ capture ที่เป็นจับรอยยิ้มของเรา ปรับกล้องให้เป็นความละเอียดสูงได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับ frame rate ได้ด้วยนะฮะ รวมไปถึงเรื่องของการบอกเรื่องของตำแหน่ง น้ำนะครับ ก็คือความเอียงของมันนั่นแหละ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับ ตัวของ กริปนะฮะ กล้องหน้าจะไม่สามารถเปิดลายน้ำได้นะครับ เปิดได้เฉพาะกล้องหลังนะครับ ทีนี้คุณก็อยากรู้แล้วว่าในการซูมของภาพนั้นเป็นอย่างไรนะฮะ ผมก็ให้คุณดูได้ รับชมกันแบบ จัดเต็มเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ผมจะเอาดอกไม้มานะครับ นี่ การทำงานของกล้องถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เราสามารถกด wide สุดนะครับ เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันจะไม่ wide เท่ากับคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็เป็น1เท่านะครับ กล้องจะโหมดเป็นสำเร็จเป็น5เท่านะครับ5เท่าก็เป็นตัวของperiscope หรือถ้าสมมติแสงไม่ถึงก็จะเป็นเลนส์หลักแล้วก็ซูมไป10เท่านะฮะ10เท่าเนี่ยจะค่อนข้างจะไกลไปหน่อยนะครับสำหรับนี้ ตัวกล้องมันสามารถซูมได้สูงสุดถึง50เท่านะครับ ก็คือซูมไปถึงดวงจันทร์เลยนะฮะถือว่าค่อนข้างทำได้ค่อนข้างไกลดีใช้ได้นะฮะ โอเค เห็นแบบนี้แล้ว น่าจะชื่นใจสาวกหัวเว่ยอยู่พอสมควรนะครับ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างภาพดีกว่านะครับ ว่าผมได้ผลงานจากมือถือตัวนี้อย่างไรกันบ้างทั้งวิดีโอและภาพนิ่งครับ อันนี้ทดสอบ การถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้เปิดระบบการสั่นเอาไว้นะครับสำหรับ Huawei Mate 40 Pro นะฮะ สังเกตก็คือเรื่องของการซูมนั้น ถ้าเป็นโหมดนี้จะไม่สามารถซูมได้นะครับเพราะฉะนั้นนี้จะเป็นการทำงานระหว่าง EIS เข้ามาช่วยเยอะพอสมควร ส่วนอันนี้นะครับเป็นการปิด ระบบช่วยในการภาพสั่นไหวนะครับ อันนี้ผมก็เดินไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะใช้ซูมได้นะครับ จากโหมดนี้ แต่ว่าถ้าเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตแล้วเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวเรารับชมอันถัดไปครับ ปรออันที่คุณเห็นเป็นระยะ 0.7 นะครับ
Oh, I thought love was gone. Used to be right is wrong. Love that lost before. Oh, I thought love was gone.
ทดสอบนะครับ ถ้าสมมติมี Leica มาดูบางเงี้ยนะครับ แล้วก็นะครับ ระบบโฟกัสของ Huawei Mate 40 Pro ก็ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วมากครับ อันนี้เราทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นแบบกล้องคู่นะครับของ Huawei Mate 40 Pro นะครับ ซึ่งในกล้องคู่นะครับ ตัวหลักนั้นน่ะจะสามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ ก็จะเป็นไวสุด 1 เท่านะครับ แล้วเราสามารถที่จะลากเข้าไปนะครับ แต่ว่าจุดที่เราต้องสังเกตก็คือว่าถ้าเราลากไปสูงสุดถึง15 เท่าเนี่ย มันก็จะมีว่าเอ้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ากล้องหน้านั้นมันก็จะเป็นองศาของมันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็เหมาะกับการใช้เดินถ่าย แต่ว่ามันเหมาะกับการสัมภาษณ์มากกว่านะครับสำหรับการถ่าย วิวแบบนี้ครับ อันนี้ทดสอบการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย Huawei Mate 40 Pro นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือสามารถปรับตัวของ การถ่ายนะครับ ซึ่งเป็นแบบกว้างสุดหรือ 1 เท่านะครับ ก็จะใช้ในปกติได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เสียงของมันนั้นค่อนข้างที่จะคมชัดเพราะว่าจะมีการตัด ambient ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เราจะลองเดินนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันไม่มี OIS เท่าไหร่ ก็เลยจะทำให้ระบบของ การป้องกันภาพสั่นไหวนั้นอาจจะสู้กล้องหลังไม่ได้นะครับ